ข้อเท็จจริงเฉพาะบางอย่างเกี่ยวกับแมวลายสลิดหรือแทบบี้ที่คุณอาจยังไม่รู้ ขนของแมวลายสลิดสามารถมีได้หลายสีภายในปอยเดียวนี้เรียกว่าขน "หนู" หรือ "เห็บ" และเป็นลักษณะทั่วไปของแมวลายสลิดขนแต่ละเส้นมีแถบสีต่างกันทำให้ขนของแมวลายสลิดดูมีเอกลักษณ์และโดดเด่นสีของขนอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแสงและมุมของผู้ชม ซึ่งช่วยเพิ่มความสวยงามและความซับซ้อนให้กับขนของแมวลายสลิด ลายสลิดไม่ใช่สายพันธุ์แต่เป็นรูปแบบขนที่สามารถพบได้ในแมวหลายสายพันธุ์ รวมถึง American Shorthair, British Shorthair และ Maine Coon เชื่อกันว่าชื่อ tabby มาจากคำว่า atabi ซึ่งเป็นผ้าไหมลายทางชนิดหนึ่งที่นำเข้ายุโรปจากตะวันออกกลางในช่วงศตวรรษที่ สิบหก แมวลายสลิดมีสัญลักษณ์ตัว M ที่โดดเด่นบนหน้าผากตามตำนานเครื่องหมายนี้ทำขึ้น โดยเทพแห่งดวงอาทิตย์ของอียิปต์อาเอเมื่อเขาใช้นิ้วโป้งแตะหน้าผากแมว แมวลายสลิดมีลาย จ้ำ หรือลายหินอ่อน ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งแตกต่างจากลายหรือจุดที่พบในแมวสายพันธุ์อื่นๆ แมวลายสลิดมักถูกเรียกว่า แมวทำงาน เพราะในอดีตพวกมันถูกใช้ในฟาร์มและในครัวเรือน แมวลายสลิดมีบุคลิกที่เป็นมิตรและเข้ากับคนง่าย และมักถูกอธิบายว่า เหมือนสุนัข ในพฤติกรรมของพวกมัน มีความเชื่อที่เป็นที่นิยมในหลายวัฒนธรรมว่าแมวลายสลิดจะนำโชคดีมาให้ตัวอย่างเช่นในญี่ปุ่นตุ๊กตา
รวยกวักกวัก กวักงี้ รวยกวักงี้เนาะกวักงี้
มาเนกิเนโกะ หรือแมวกวัก
อืมโอเค good boy
มักจะถูกวาดเป็นแมวลายสลิดที่ยกอุ้งเท้าขึ้นและเชื่อว่าจะนำความโชคดีมาสู่เจ้าของ แมวลายสลิดอาจมีสีตาได้หลากหลาย
กระปุ่มครับ
รวมทั้งสีเขียวทองฟ้าหรือแม้แต่ตาสีแปลกๆ
บอย
แมวในนิยายชื่อดังบางตัวเช่นกาฟิล พุสอินบูส และทอมจากทอมแอนเจต่างก็เป็นแมวลายสลิด
กระปุ่มครับ
แมวลายสลิดสามารถมีขนยาวหรือสั้นได้และมีหลายสี
บอย
และลวดลายให้เลือกมากมาย เช่นสีเงินสีส้มสีเทาและสีดำ